สวัสดีครับผมนายกรัญญภาสทางดี ครูโรงเรียนวัดจันทร์ผาดสวายประชาอุทิศ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้สื่อนวัตกรรมที่ชื่อว่า PLAY BOARD นะครับสำหรับสื่อ PLAY BOARD เนี่ยลักษณะก็จะเป็น กระดานที่มีด้วยกัน 100 ช่องนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำว่า ลักษณะของการนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยทำอย่างไรนะครับ ในเรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องของการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนและ ค่าของเลขโดดประจำหลักนะครับ เช่นหลังจากที่คุณครูเนี่ยติดค่าประจำหลักแล้วตั้งแต่หลักหน่วยไปได้จนถึงหลักพันล้านนะครับ ครูก็จะนำ แผ่นนะครับ ซึ่งแทนค่าของเลขโดด 1 แผ่นเนี่ยก็จะแทนค่า1นะครับ2แผ่นก็จะแทนค่า 2 สมมุติถ้านำไปติดในหลักพัน2แผ่นก็จะมีค่า 2,000 ถ้านำไปติดในหลักล้าน 2 แผ่นก็จะมีค่าในหลักล้าน หลังจากที่คุณครูเนี่ยติด ในหลักต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะให้นักเรียนนะครับ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ ตาม จำนวนที่คุณครูได้ติดไปนะครับ แล้วก็ อาจจะมีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เรื่องต่อมานะครับจะเป็นการหาผลบวกและผลลบ ซึ่งไม่ได้ เจาะจงเฉพาะผลลบเท่านั้นนะครับ ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการคูณและการหารได้นะครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องของการหาผลลัพธ์การลบนะครับ เช่น คุณครูติดไปนะครับ สมมุติจำนวนคือ 352 คุณครูก็ติดแผ่น นะครับ ตาม หลักต่างๆให้ถูกต้องนะครับ เช่น 300 ก็ติด3แผ่นในหลักร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ติด 5 แผ่นในหลัก10 แล้วก็ติด 2 แผ่นในหลักหน่วย หลังจากนั้นเนี่ยก็มาหา ผลลัพธ์กัน 352 ลบด้วย 121 นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ 231 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการหาผลลัพธ์ที่นักเรียนเนี่ยจะสามารถเห็นภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ในตัวอย่างก็คือ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับก็คือ กว้าง 5 ตารางหน่วย แล้วก็ยาวอยู่ที่ 6 ตารางหน่วย แล้วก็เราจะมาหาผลลัพธ์ด้วยการนับกันนะครับ ผลลัพธ์ในข้อนี้ก็คือ 30 ตารางหน่วยนะครับ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของประยุกต์ใช้ในรูปทรงอื่นๆได้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นภาพง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วค่อยนำไปสอนในเนื้อหาที่มีความยากมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเศษส่วนและทศนิยมนะครับ อย่างเช่นคือใน PLAY BOARD เนี่ยจะเป็นตารางด้วยกัน 100 ช่องใช่ไหมครับ ก็จะใช้กับเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากับ 100 ได้นะครับ อย่างเช่นในภาพนะครับก็คือ เศษ 20 ส่วน 100 แล้วก็สามารถนำไปเชื่อมโยงกับความรู้เรื่องของทศนิยมก็คือ ทศนิยมก็เขียนได้เท่ากับ 0.20 นะครับ หรือถ้าครูต้องการให้นักเรียนเห็นภาพว่า A แล้วถ้ามัน 100 เต็มเนี่ย ที่มีค่าเท่ากับ 1 เนี่ย มันจะเป็นยังไง ครูก็ติดให้เต็มทั้ง 100 ช่อง นักเรียนก็จะเข้าใจนะครับว่า อ๋อ เศษส่วนที่มีส่วนเท่ากับ 100 เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ การนำไปประยุกต์ใช้กับในรายวิชาภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ เช่น คุณครูมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ เช่น ตัว E ตัว A แล้วก็ตัว T ให้นักเรียนนะครับมาต่อเป็นคำศัพท์ เช่นคำว่า eat นะครับ แล้วก็อาจจะให้นักเรียนคนอื่นเนี่ยมาหยิบ ตัวอักษรภาษาอังกฤษอื่นๆ แล้วก็ต่อเป็นคำศัพท์ที่ ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ให้นักเรียนได้นำความรู้เรื่องของคำศัพท์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ แล้วก็จัดกิจกรรมที่สนุกสนาน นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ